นี้อยู่กับผมตูนวรัตน์
มาซาทาดะ อิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยประกาศความพร้อมนักฟุตบอลทีมชาติไทยทุกคนพร้อมลงสนามด้วยความมุ่งมั่นเพื่อป้องกันแชมป์คิงส์คัพที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ
กับทีมชาติไทยในวัน
ฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 51 ที่จังหวัดกาญจนบุรี
ก็การความพร้อมสำหรับการ บ้าน
จังหวัดกาญจนบุรีประเทศไทย
จัดแถลงความพร้อมก่อนการแข่งขันเกมรอบชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทยพบกับ
รอบชิงชนะเลิศคู่ระหว่างทีมชาติ
あとは、
ทีมชาติอิรัก ซึ่งจะคิกออฟในวันอาทิตย์นี้เวลา
イラク
20 นาฬิกา
の代表は本当に
ที่สนามกีบบัว
全体的には、でも
ทีมชาติไทยส่งมาซาทาดะ
しっかり、
อิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่น
我々は、この大会で2試合勝って終わるっていう目標があるので、
พร้อมด้วยณัฐพงษ์สายริยา
それをしっかり
กองหลังจากสโมสรชลบุรี
短い
FC
期間ですけども。
ส่วนทีมชาติอิรักส่งเกรแฮมอาโนหัวหน้าผู้ฝึกสอนและเรบินชูราก้า
4 or 5 days,
กองหลังที่เคยค้าแข้งอยู่ในไทยหลายสโมสรปัจจุบันอยู่กับการท่าเรือ
and we are preparing for
FC
in October. So
มาซาทาดะ อิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเปิดเผยว่าอิรักมีแรงกิ้งที่ดีกว่าทีมชาติไทย
まずは、今回この大会に参加
จากการที่คุยกันตั้งแต่แรกว่าเป้าหมายของเราคือการชนะทั้ง 2 เกมในทัวร์นาเมนต์นี้
いただいたイラクの代表の関係者の皆さんですね。
แล้วเป็นแชมป์ให้ได้ ส่วนเรื่องสถิติที่ไทยไม่เคยชนะอิรักใน 5 เกมหลังสุด อิชิบอกว่า ไม่ว่าทีมชาติไทยจะเจอทีมไหนก็แล้วแต่ที่ผ่านมาไม่ได้ความสนใจสักเท่าไหร่เพราะปัจจุบันคือปัจจุบัน ขณะที่เรื่องการเตรียมทีมด้วยระยะเวลาอันสั้นในการซ้อม
あまり僕は考えてないので、どの試合も
พยายามแก้ไขข้อผิดพลาดด้วยการเปิดวิดีโอการฝึกซ้อม
なので、今のイラクの代表の分析をしっかりして、それに
เพื่อให้นักฟุตบอลเข้าใจ
対応できるような
ก่อนลงสนามไปเจอกับอิรัก
ことで、勝つことを目標。
สภาพนักเตะณตอนนี้ต้องประเมินกันว่าจะสามารถส่งใครเป็น 11 ตัวจริงหรือส่งเป็นตัวสำรองในบางสถานการณ์ เพื่อจะใช้นักเตะในสถานการณ์นั้นๆเราเองก็พยายามเตรียมความพร้อมไว้ทั้งหมด ในสถานการณ์ที่หากจบเกมแล้วเสมอกันแล้วต้องยิงจุดโทษ ด้านณัฐพงษ์สายริยาชื่นชมอิรักเป็นทีมที่แข็งแกร่งแต่พรุ่งนี้พวกเราเต็มที่แน่นอนและจะเก็บชัยชนะให้ได้
สำหรับผมนะครับก็ทีมอิรักเป็นทีมที่แข็งแกร่งครับแต่ว่า พรุ่งนี้พวกเราเต็มที่แน่นอนครับแล้วก็จะเก็บชัยชนะไว้ในประเทศไทยแน่นอนครับผม พวกผมก็ได้เตรียมความพร้อม ทางโค้ชก็ได้เตรียมความพร้อมมาเรียบร้อยแล้วครับก็ เตรียมพร้อมทุกอย่างครับรับมืออิรักครับผม ฝากแฟนบอลชาวไทยทุกคนครับแล้วก็ชาวกาญจนบุรีด้วยครับ มา ช่วยส่งเสียงเชียร์ ให้ทีมชาติไทยเราแล้วก็พวกผมจะทำหน้าที่ ให้เต็มที่ตลอด 90 นาทีนะครับผม
เป็นแผงกันอยู่ในกรอบอยู่เลยนะครับ
สำหรับโปรแกรมฟุตบอลคิงส์คัพครั้งที่ 51 ที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีในวันอาทิตย์นี้มี
แล้วไม่มีใครประกบทางด้านของ เรน เลย
2 คู่
ยืนอยู่คนเดียวแล้ว
คู่แรกเวลา 16 นาฬิกา
ไปลูกนี้ครับ ลีกแล้วก็การแอสซิสต์ของปัจจุบันเจลีกนะครับ
เป็นการชิงอันดับที่ 3 ทีมชาติฮ่องกงพบกับทีมชาติฟิจิ
คนนี้
และเวลา 20 นาฬิกาเป็นคู่ชิงชนะเลิศทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอิรัก
มีโอกาสไม่เข้าเลยนะครับ ไทยนี่ข้ามเกมรับของทาง
นิวัฒน์สุริยะถ่ายภาพเจษฎาเทินเฉย
ฟิจิไปหมด ช้ากว่านี้เนี่ย
รายงานจากจังหวัดกาญจนบุรี
ส่วนพ่ออยู่นี่เป็น วาสคอนซิลอสเนี่ย
ขอบคุณคุณนิวัฒน์และคุณเจษดานะครับ พรุ่งนี้แล้วนะฮะสำหรับรอบชิงชนะเลิศ ใครที่ยังอยู่กรุงเทพนะครับ เดี๋ยวนี้ขับรถไปเมืองกาญจน์ง่ายนิดเดียวนะฮะมอเตอร์เวย์ M81 และช่วงนี้วิ่งฟรีด้วยนะครับ ก็ไปเชียร์ได้ตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึงคู่ 2 ทุ่มไปเชียร์ทีมชาติไทยกันครับ